สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Faction D ความเดิมในตอนที่แล้ว เลซึไคโอที่สู้กับพิคเคิลนั้นเลซึไคโอก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้เลซึไคโอเนี่ยก็เสียขาไปข้างหนึ่งตอนที่103มีชื่อตอนว่าข่าวความพ่ายแพ้ก็จะเป็นการโชว์ฝีมือของโอโรจิดอปโปดอปโปนั้นก็ต่อยไปที่น้ำแข็งน้ำแข็งก็ได้แตกแล้วดอปโปก็กำลังจะตัดเหล็กเส้นคาซึมิที่นั่งชมอยู่ก็ได้คิดในหัวว่าเพิ่งเคยเห็นท่าตัดเหล็กเส้นดอปโปก็ใช้ฝ่ามือตัดเหล็กเส้นอย่างรวดเร็วจนเหล็กเส้นขาดครึ่งพวกลูกศิษย์ในสำนักก็ตบมือแปะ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 คาซึมิก็ได้หยิบเหล็กเส้นขึ้นมาแล้วก็กล่าวว่าดาบญี่ปุ่นยังตัดไม่ได้อย่างนี้เลยลูกศิษย์คนหนึงก็กล่าวว่าโทรศัพท์เข้าครับอาจารย์ดอปโปก็กล่าวว่าขณะนี้ดอปโปก็คุยอยู่กับโตกุงาวะดอปโปก็พูดว่าถูกกินแล้วท่านผู้เฒ่าใจเย็นค่อยๆอธิบายด้วยครับหมายความว่าไงครับที่ว่าเลสึไคโอถูกกินแล้วดอปโปก็พูดว่าสรุปว่าเลสึไคโอแพ้พิคเคิลโตกุงาวะก็กล่าวว่าไม่ใช่ดอปโปก็กล่าวว่าไม่ได้แค่แพ้แต่ถูกกินงั้นหรือแล้วทั้งสองคนต่อสู้แล้วหรือยังครับโตกุงาวะก็ได้เล่าเรื่องราวดอปโปก็ได้ตอบครับครับครับแล้วก็กล่าวว่ามิน่าล่ะไหล่กับขาครับจุดๆดอปโปก็ได้วางสายกับโตกุงาวะโอโรจิคาซึมิก็เดินเข้ามาในห้องดอปโปก็กล่าวว่านั่งลงสิดอปโปเนี่ยก็เล่าเรื่องราวให้กับโอโรจิคาซึมิฟังคาซึมิก็บอกว่าถ้างั้นเลซึไคโอคนนั้นก็แพ้แล้วดอปโปก็กล่าวว่ายังมีมากกว่านั้นหน่อยไม่ใช่แค่แพ้อย่างเดียวถูกกินด้วยนักกังฟูนั่นถูกกินเป็นอาหารแล้วคาซึมิเนี่ยก็โกรธแล้วก็กล่าวว่าดูถูกกันชัดๆดอปโปก็ถามว่าใครดูถูกคาซึมิก็กล่าวว่าไม่เห็นต้องถามเลยก็ต้องเป็นเจ้ามนุษย์ดึกดำบรรพ์นั่นนะสิดอปโปก็กล่าวว่าแกนี่ไม่เข้าใจซะเลยนะสิ่งสำคัญของเรื่องนี้คือพิคเคิลไม่ได้ดูถูกไม่ใช่สิถ้าจะพูดให้ถูกแล้วก็อย่างพวกเราไม่แม้แต่จะได้รับการดูถูกคาซึมิเนี่ยก็โกรธใหญ่แล้วก็กล่าวว่านั่นแหละคือการดูถูกดอปโปก็กล่าวว่าคาซึมิการโดนดูถูกต้องมีสิทธิ์อย่างหนึ่งก็คือคุณสมบัติพิคเคิลไม่ได้ดูถูกเหมือนอย่างที่พวกเราไม่ได้ดูถูกปลาหรือเนื้อสัตว์คาซึมิเนี่ยก็ก้มหน้าแล้วก็กล่าวว่าคนที่ไม่เข้าใจอะไรคือพ่อต่างหากผมขอพูดอีกครั้งอย่างนั้นแหละเรียกว่าดูถูกดอปโปเนี่ยก็อึ้งแล้วก็กล่าวว่าคาซึมิอย่างนี้นี่เองและตอนนี้ทุกคนก็ทราบข่าวดีแล้วว่าเลสึไคโอถูกกินข่าวนี้แพร่ออกไปอย่างรวดเร็วสู่พวกคนที่มีใจชอบอย่างเดียวกันเหมือนไฟลุกลามทุ่งที่ไม่ลุกลามออกไปและก็ตัดฉากมาที่ประตูเหล็กหนานิรภัยขนาดใหญ่ที่ถูกทำลายลงศาสตราจารย์เพนกับโตกุงาวะก็ได้ยืนดูอยู่ศาสตราจารย์เพนก็กล่าวว่ายาสลบที่ทำให้แรดขาวหลับได้ทั้งคืนกลับมีฤทธิ์อยู่แค่ไม่กี่ชั่วโมงโตกุงาวะก็กล่าวว่ารู้ดีนะว่าเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นแล้วแต่ว่าบอกตรงๆว่าน่าดีใจนิดๆเพราะในอดีตคนที่เคยพังประตูบานนี้ได้มีแค่ฮันมะยูจิโร่คนเดียวเท่านั้นในหน้านี้พิคเคิลก็ได้ออกมาสู่โลกภายนอกเป็นที่เรียบร้อยตอนที่104มีชื่อตอนว่าปล้นชิงก็จะมีคำบรรยายไว้ว่าผู้ชายตัวใหญ่ยักษ์เห็นสูงเด่นเมื่อเปรียบเทียบกับคนสัญจรที่อยู่รอบตัวท่าทางคงสูงเกิน 185 เซนอย่างสบายๆชายสวมหมวกที่ใส่แจ็คเก็ตลายมังกรเนี่ยก็มีชื่อว่าเคนโมจิทาเคชิอายุ 21 ปีก็มีคำบรรยายต่อว่าชื่อน่าจะเก่งและก็เก่งจริงๆด้วยเคยแข่งขันซูโม่รุ่นจิ๋วเมื่อชั้นประถม เคยร่วมแข่งขันยูโดระดับมัธยมต้นและมัธยมปลายแม้ไม่เคยชนะเลิศระดับทั่วประเทศแต่ก็มีฝีมือที่เรียกได้ว่าเคยได้รับรางวัลระดับต้นๆติดต่อกันมาแล้วนอกจากนั้นยังเริ่มฝึกคาราเต้มาตั้งแต่สมัยอยู่มหาวิทยาลัยและชกมวยกับยกน้ำหนักด้วยจนในโรงยิมต่างๆที่เคยฝึกมาไม่มีใครฝีมือเทียบชั้นได้เลยมือสองข้างที่ซุกอยู่ในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตมีแรงบีบขนาดที่บดแอปเปิลได้สบายๆเอาละเคนโมจิมาทำอะไรกันแน่ในย่านชุมชนยามราตรีเขากำลังหาคนทะเลาะชกต่อยด้วยท่าทางไม่ถึงกับจะฆ่าแต่ก็คงต้องทำร้ายจนเจ็บตัวไม่น้อยแน่และคืนนี้ก็มีคนที่จะเป็นคู่เล่นสนุกด้วยไอ้หนุ่มเคนโมจิเนี่ยก็เดินเข้าไปในตรอกเพื่อไปฉี่ก็มีคำบรรยายว่าแน่นอนเขาไม่เคยทะเลาะชกต่อยแพ้ไม่สิไม่เคยแม้แต่สู้ด้วยอย่างยากลำบากถ้านอกกฎกติกาแล้วก็เขาไม่เคยเจอคนที่เก่งกว่าตัวเองเลยป้ายข้างหน้าเนี่ยที่ไอ้เคนโมจิฉี่อยู่เนี่ยก็มีป้ายแปะว่าห้ามปัสสาวะก็มีการบรรยายต่อว่าแต่ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ปกครองด้วยกฎหมายจึงฆ่าคนไม่ได้แต่ก็ทำร้ายจนบาดเจ็บไม่เบาจากนั้นชายหนุ่มเคนโมจิเนี่ยก็ร้องอะเฮือกแล้วก็ได้มองต่ำไปเพราะว่าไอ้จ้อนของเขาเนี่ยมันถูกบีบซะแล้วเคนโมจิที่ยืนฉี่ตรงกองถุงดำเนี่ยก็โดนดึงเข้าไปในกองถุงดำดังซวบคนที่ดึงเข้าไปเนี่ยก็ไม่ใช่ใครเพราะว่าคือพิคเคิลถ้าดูจากมือแล้วพิคเคิลเนี่ยก็ปล้นหมวกปล้นรองเท้าปล้นเสื้อผ้าเคนโมจิเนี่ยก็จะหนีออกมามันก็โผล่หน้าออกมาพิคเคิลเนี่ยก็กระชากมันกลับลงไปในถุงดำแล้วก็มีเสียงกรอบๆก็คือการหักของกระดูกจากนั้นเหตุการณ์และเสียงในถุงดำก็ได้เงียบไปพักหนึ่งสักพักก็มีคนที่ใส่เสื้อผ้านะปรากฏตัวออกมาซึ่งคนที่ใส่เสื้อผ้าออกมานั่นก็คือพิคเคิลไอเคนโมจินะก็บรรยายมาซะเยอะเลยสุดท้ายก็มาโดนพิคเคิลจัดการไปเป็นที่เรียบร้อยพิคเคิลที่ขโมยเสื้อผ้ามาใส่นะก็ได้เดินออกมาจากตอกซอยแล้วก็มาแฝงตัวอยู่กับฝูงชนตอนที่105มีชื่อตอนว่าเที่ยวเตะเตก็จะเป็นคำพูดการบรรยายความคิดของพิคเคิลสีจุดๆสีไฟแสงไฟดาวจุดๆดาวร้อนฝูงจุดๆอาหารจุดๆเส้นตรงเส้นตั้งเส้นตรงเส้นขวางท้องฟ้าพื้นดินเบนลาบเป็นเส้นตรงผู้ชายเพศผู้กำลังสับสนงุนงงไม่มีอะไรสักอย่างเดียวกับที่เขารู้จักยิ่งกว่าอุราชิมะทาโร่ซะอีกเพราะสภาพที่นี่แตกต่างกับที่ตัวเองเคยอยู่อย่างสิ้นเชิงในยุคไดโนเสาร์นั่นเคยมีชีวิตอยู่ด้วยการกินผู้ที่เข้ามาทำร้ายเท่านั้นต่อสู้เอาชนะและกินรู้สึกภาคภูมิใจแต่ตัวเองในตอนนี้ล่ะก็ห่อหุ้มร่างกายด้วยของแบบนี้แต่งตัวแปลกๆแต่ถ้าไม่ทำก็อยู่ที่นี่ไม่ได้นั่นคือสิ่งที่ตัวเองเข้าใจตัวสูง2เมตรน้ำหนักมากกว่า130กิโลตัวใหญ่ยักษ์ฝูงคนพวกนี้อย่าว่าแต่บุกเข้ามาทำร้ายแค่สบตาด้วยก็ยังไม่กล้าเลยท้องร้องหิวแล้วไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่ตอนนั้นกินส่วนหนึ่งของเจ้านั่นแค่ไม่กี่กิโลเองฉันชอบเจ้านั่นใช้ร่างกายที่ฝึกฝนตัวเองอย่างเต็มที่ ด้วยอาวุธเล็กๆด้วยพลังน้อยนิดแม้หวาดกลัวแต่ก็ไม่คิดหนีกล้าท้าทายเนี่ยพิคเคิลแม่งมัวแต่คิดเหม่อลอยอะเดินข้ามถนนไม่ดูรถไงแต่มันก็ยืนบนทางม้าลายนะดูจากเส้นแล้วเป็นไงล่ะโดนรถชนไปเลยตุ้มพิคเคิลในฉากนี้ก็ได้โดนรถชนไปพิคเคิลเนี่ยก็ได้กระเด็นไปหลายเมตรเลยผู้คนข้างถนนเนี่ยก็พากรีดกราร์ดมีคนนึงก็พูดขึ้นมาว่าว้ายอีกคนนึงก็บอกว่าชนคนแล้วส่วนรถที่ชนพิคเคิลเนี่ยก็บุบไปเลยเป็นรูปร่างกายของพิคเคิลคนก็วิจารณ์กันว่าแย่แล้วยุบเป็นรูปคนเลยไอ้คนขับรถเนี่ยก็ลงมาจากรถแล้วก็วิ่งไปหาพิคเคิลแล้วก็กล่าวว่าพี่ชายพี่ชายเป็นอะไรหรือเปล่าพี่พิคเคิลที่นอนอยู่กับพื้นเนี่ยก็ได้แยกเขี้ยวตอนที่106มีชื่อตอนว่าค้นพบในหน้าที่1ไอ้คนที่ชนพิคเคิลเนี่ยก็เรียกว่าพี่ชายพี่ชายส่วนคนที่ยืนดูเนี่ยก็วิจารณ์กันว่ากระเด็นไปตั้ง20เมตรตายแน่ทันใดนั้นเองพิคเคิลก็ได้ลุกขึ้นมาคนก็พากันวิจารณ์ว่าเวอร์ยืนขึ้นแล้วยืนขึ้นไหวด้วยหรือตัวใหญ่จังยังไม่ตายพิคเคิลที่ยืนขึ้นเนี่ยก็มองไปที่รถจากนั้นก็เดินไปที่รถและพิคเคิลเนี่ยก็เดินเร็วขึ้นเร่งฝีเท้ามากขึ้นแล้วก็วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปจากนั้นก็วิ่งเข้าไปจนไปชนหน้ารถดังตุ้มตัวรถที่โดนพิคเคิลชนเนี่ยล้อหลังก็ลอยขึ้นจากนั้นล้อหลังก็ตกลงพื้นเหมือนเดิมดังตึ้งพวกคนที่ยืนอยู่ข้างทางเนี่ยก็ยืนชมมันอย่างเงียบสงัดพิคเคิลก็จับไปที่บริเวณขอบกระจกหน้ารถจากนั้นเนี่ยก็ออกแรงยกขึ้นล้อหลังของรถเนี่ยก็ได้ลอยขึ้นเจ้าของรถเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าไม่จริงพิคเคิลเนี่ยก็ยังออกแรงยกต่อไปเรื่อยๆผู้คนเนี่ยก็งงกันใหญ่เลยก็กล่าวว่าเอ๊ะจากนั้นพิคเคิลเนี่ยมันก็ออกแรงจนหัวรถเนี่ยที่เป็นตัวข้างหน้าที่เป็นส่วนนั่งเนี่ยหักหลุดออกมาและตัวรถที่ล้อหลังลอยเนี่ยก็ได้กระแทกพื้นดังตึ้งพอเจ้าหัวรถเนี่ยที่เป็นส่วนคนขับเนี่ยหลุดลงนะพิคเคิลก็เห็นว่าเป็นแผ่นขาวๆพิคเคิลมันก็กระโดดถีบดังตุ้มไอ้แผ่นขาวๆที่เป็นแผ่นเหล็กเนี่ยก็ได้พังลงพอแผ่นขาวๆพังลงเนี่ยก็มีกลิ่นเนี่ยลอยออกมาพิคเคิลเนี่ยก็ได้มองไปข้างในก็เป็นเนื้อสัตว์จำนวนมากพอพิคเคิลเห็นว่าเป็นเนื้อสัตว์เนี่ยก็ตาโตแล้วก็รออะไรแล้วก็เข้าไปกินเลยก็เป็นฉากที่พิคเคิลกินเนื้อสัตว์คนเดียวอยู่ในตู้รถเนี่ยก็ไม่ยอมแบ่งคนอื่นเลยที่เขาเป็นห่วงกันอยู่ข้างนอกเนี่ย